PEA News ขอนำคุณผู้ชมสู่จังหวัดตราด เมืองเกาะครึ่งร้อย พลอยแดงค่าล้ำ ระกำแสนหวาน หลังอานหมาดี ยุทธนาวีเกาะช้าง สุดทางบูรพาค่ะ แต่ว่าที่จะพาไปนั่นก็คือ กิจกรรมดีๆของ PEA เขต 2 ภาคกลาง โดยคุณณัฐธรวัชรเสถียรหรือว่าคุณนองณบางแสนอยู่ในพื้นที่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนอง
ขอบคุณค่ะคุณปลอคะและขอต้อนรับชาว PEA ทุกท่านเข้าสู่จังหวัดตราดค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของ PEA เขต 2 ภาคกลางจังหวัดชลบุรีค่ะ ในวันนี้พื้นที่ของเรามีกิจกรรมดีๆถึง 3 กิจกรรมด้วยกันภายใน 1 วัน จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ เชิญค่ะ
เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2559 นายชานะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด และนายปิยพจน์รุธิรโก ผู้อำนวยการเพียเขต 2 ภาคกลางจังหวัดชลบุรี ร่วมกันเป็นประธานเปิดโครงการ PEA ปลูกดูแลรักป่าประจำปี 2559 เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559 โดยนายธวัชชัยร้อยศรีผู้จัดการ PEA จังหวัดตราดกล่าวรายงาน ณ บริเวณบ้านปากคลองบางกระดาน ตำบลบางปิด อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อสนองแนวพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้านการดูแลรักษาป่า สนับสนุนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยหวังว่ากล้าโกงกางที่ร่วมกันปลูกกว่า 7,000 ต้นนี้ จะเติบโตเป็นแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์ เป็นที่อยู่อาศัย และเป็นที่อนุบาลสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน ที่สำคัญ ชาวบ้านจะได้อาศัยป่าชายเลนเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงตัวอ่อนของกุ้งและปลา อีกทั้งยังเป็นแหล่งลดความรุนแรงของคลื่น ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่งด้วย ต่อมาในช่วงบ่ายวันเดียวกัน นายชานะเอี่ยมแสง ผู้ราชการจังหวัดตราด นายปิยพจน์รุธิรโก ผู้อำนวยการเพียเขต 2 ภาคกลางจังหวัดชลบุรี ยังร่วมเป็นประธานเปิดโครงการ PEA รักน้ำสร้างฝายถวายแม่ของแผ่นดิน ณ บริเวณคลองห้วงไม้ซี ตำบลตะกาง อำเภอเมืองจังหวัดตราด และบริเวณคลองห้วงโบสถ์บ้านหนองยาง ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราดโดย PEA ร่วมกับผู้นำชุมชน วางแผน ร่วมคิดร่วมทำ สร้างฝายชะลอน้ำ จากวัสดุคอนกรีตชำรุดที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เพื่อกักน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค และเพื่อการเกษตร เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนด้านภัยแล้ง และยังร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาลงแหล่งน้ำ รวมทั้งร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ รอบๆฝายชะลอน้ำอีกด้วย
ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับในเรื่องของการทำงานคือร่วมคิดนะครับเราก็เกิดในเรื่องของการทำประชาคมนะครับแล้วก็มาร่วมคิดกันว่าเราจะทำอย่างไรส่วนหนึ่งเนี่ยพื้นที่ทางด้านตอนบนคือต้นน้ำเนี่ยเราต้องมีฝายนะครับก็คือการสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่ต้นน้ำหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ใช้พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับประโยชน์หรือได้ทำร่วมทำประชาวิจารณ์เนี่ยมาร่วมกันนะครับตั้งแต่กระบวนการวางเสาไฟนะครับกระบวนการเรียงหินนะครับเทปูนนะครับอันนี้ก็คือร่วมทำ
ก็ต้องขอบคุณทางการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคนะครับที่จัดโครงการดีๆมาให้กับทางจังหวัดตราดในเรื่องของการปลูกป่าชายเลน กิจกรรมที่2ก็คือกิจกรรมการสร้างฝายถวายแม่ของแผ่นดินนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เหมาะสมกับพื้นที่จังหวัดตราดมาก ถ้าเรามีฝายแบบนี้เยอะๆเราสามารถชะลอน้ำไว้ได้เนี่ย ป่าก็ชุ่มชื้นขึ้น สัตว์ก็สามารถลงมาหากินพื้นดินต่างๆรอบๆบริเวณนั้นก็ชุ่มชื้นมากขึ้น พี่น้องการเกษตรก็สามารถนำน้ำไปใช้
ค่ะก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนไทยด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ และอย่าลืมติดตามความคืบหน้าในการส่งมอบโครงการ PEA รักน้ำสร้างฝายถวายแม่ของแผ่นดินประจำปี 2559 ในพื้นที่ของ PEA เขต 2 ภาคกลางจังหวัดชลบุรีกันนะคะ ซึ่งแม้ว่าในวันนี้เราจะได้ทำการส่งมอบไป 2 ฝายแล้ว แต่ในพื้นที่ของเรายังมีอีก 5 ฝายด้วยกันนะคะ ที่จะต้องทำการส่งมอบในโครงการนี้ต่อไป อย่าลืมมาติดตามกันนะคะว่าอีก 5 แห่งที่เหลือนั้นเป็นของที่ใดบ้างสำหรับวันนี้ดิฉันณัฐธร วัชรเสถียรจากแผนกกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อม PEA เขต 2 ภาคกลางจังหวัดชลบุรีรายงานค่ะ